สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
จุดเริ่มต้นแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ผลจากการใช้แนวทางการพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัย ใช้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่สังคมไทยอย่างมากในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม สังคมและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งกระบวนการของความเปลี่ยนแปลงมีความสลับซับซ้อน ยากที่จะอธิบายใน เชิงสาเหตุและผลลัพธ์ได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดต่างเป็นปัจจัยเชื่อมโยงกันและกัน สิ่งสำคัญก็คือ ความพอเพียงในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่ทำให้คนไทยสามารถพึ่งตนเอง และดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีศักดิ์ศรีภายใต้อำนาจและความ อิสระการกำหนด อีกทั้งชะตาชีวิตของตน ความสามารถความควบคุมและจัดการเพื่อให้ตนเองได้รับ การตอบสนองต่อความต้องการต่างๆ รวมทั้งความสามารถในการ จัดการปัญหาต่างๆ
ความหมาย เศรษฐกิจพอเพียงคือ พระราชปรัชญา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทย เพื่อให้สังคมไทยมีชีวิตดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ไม่ว่าเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใดๆ บนพื้นฐานวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทยนำมาประยุกต์ใช้ แนวทางปฏิบัติ ผลที่คาดว่าจะได้รับ จากการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ คือ การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความรู้ และเทคโนโลยี
หลักปรัชญา ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกิน โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตรงกับหลักธรรมสัปปุริสธรรมเจ็ด 1. ความพอประมาณ มัตตัญญุตา เป็นผู้รู้จักประมาณ อัตตัญญุตา เป็นผู้รู้จักตน 2. ความมีเหตุผล ธัมมัญญุตา เป็นผู้รู้จักเหตุ อัตถัญญุตา เป็นผู้รู้จักผล 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว กาลัญญุตา เป็นผู้รู้จักกาล ปริสัญญุตา เป็นผู้รู้จักบริษัท ชุมชน ปุคคัญญุตา หรือปุคคลปโรปัญญุตา เป็นผู้รู้จักบุคคล เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรมที่ต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต คุณลักษณะเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับ โดยเน้นการปฏิบัติบนทางสายกลางและการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน กรอบแนวความคิด เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤต เพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนา หลักความพอดีห้าประการ หลักเหตุผลห้าประการ หลักภูมิคุ้มกันสองหลัก จิตใจ ประหยัด ลดค่าใช้จ่ายทุกด้าน ภูมิปัญญา รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง สังคม ประกอบอาชีพสุจริต ทรัพยากร เลิกแก่งแย่งผลประโยชน์ เทคโนโลยี ไม่หยุดนิ่งในการแก้ปัญหาความทุกข์ยากในชีวิต ภูมิธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน และแบ่งปัน เศรษฐกิจ ปฏิบัติตนลดละเลิกอบายมุข และนี่คือตัวอย่างของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงงาน จึงทรงเน้นการมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่ในเบื้องต้น พระราชดำรัสที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐศาสตร์เป็นวิชาของเศรษฐกิจ การที่ต้องใช้รถไถต้องไปซื้อ เราต้องหาเงินมาสำหรับซื้อน้ำมันสำหรับรถไถ เวลารถไถเก่าเราต้องยิ่งซ่อมแซม สติปัญญาและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ดิน วันนี้มาช่วยพ่อทำสวนด้วยนะลูก
ได้ครับพ่อ
งั้นเอาข้าวกลางวันไปกินกันที่สวนเลยนะพ่อ แม่เตรียมไว้แล้ว
ขอบใจจ้ะแม่
พ่อครับ เทอมที่แล้วผมเรียนเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่ยังไม่เข้าใจบางจุด พ่อพอจะรู้บ้างไหมครับ
รู้สิลูก บ้านเราก็ใช้หลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ในการทำเกษตรด้วยนะ ไหนๆเราก็จะไปที่นากันแล้ว พ่อจะอธิบายทีละส่วนให้ฟัง การที่เราจะทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย มันมีอยู่3ขั้นตอน ขั้นที่1นะลูก เป็นขั้นตอนของการผลิต เพื่อให้เราได้พึ่งพาตนเอง เราก็จะแบ่งที่ทางเป็นส่วนๆ ทีนี้ลองบอกพ่อสิว่ามีกี่ส่วน และแบ่งเป็นส่วนละเท่าไหร่
มีสี่ส่วนครับ แบ่งเป็นส่วนที่หนึ่ง30%ครับ ส่วนที่สอง30%ส่วนที่สาม30%และส่วนที่สี่10%ครับ
ใช่แล้วล่ะลูก 30แรก ก็คือส่วนที่1เราจะเอาไว้เป็นที่ปลูกข้าว เราจะใช้พื้นที่ 30% ของที่ทั้งหมด รู้ไหมว่าข้าวที่เราใช้กินทุกวันนี้ ก็มาจากนาของเราเองทั้งหมดเลย ถ้าปีไหนข้าวได้เยอะ เราก็จะแบ่งข้าวที่เหลือจากที่เราแยกไว้กินเองแล้ว เอาไปขายได้ แล้วอีกอย่างนะลูก การปลูกข้าวเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตาทวดของเรา เขาทำมานานจนกลายเป็นวิถีชีวิตของคนไทยไปแล้ว
แล้วส่วนที่สองล่ะครับพ่อ
ส่วนที่สองเนี่ยนะ มันก็คือพื้นที่สำหรับทำพืชสวนพืชไร่ ใช้ 30% ของที่ทั้งหมด ไหนลูกลองบอกพ่อสิว่าบ้านเราปลูกอะไรบ้าง
ที่ผมเห็นก็มี มะม่วง มะพร้าว มะขาม ขนุน กล้วย ครับพ่อ
ใช่แล้วลูก ในการปลูกผักเราจะใช้การปลูกแบบเกษตรผสมผสานทั้งไม้ผลไม้ยืนต้น ผักสมุนไพรยังรวมไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วยนะลูก
แล้วทำไมเราต้องปลูกหลายอย่างด้วยล่ะครับ ทำไมไม่ปลูกอย่างเดียวไปเลยล่ะ
ก็เพื่อที่เราจะรักษาสมดุลทางธรรมชาติไว้ยังไงล่ะ และพืชเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ด้วยนะ ก็อย่างเช่น พืชบางอย่างเนี่ยจะกันพวกแมลงที่จะมากินพืชอย่างอื่นได้
ส่วนที่สามนี่ก็คือสระน้ำใช่ไหมครับ ผมจำได้
ส่วนที่สามก็คือส่วนที่ใช้ทำเป็นสระน้ำใช้ 30% ของที่ทั้งหมดสระน้ำเนี่ยมีไว้เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ทั้งกับนาและกับสวน เวลาที่เราขาดแคลนน้ำหรือฝนทิ้งช่วงไปนาน และอีกอย่างนะเรายังใช้สระน้ำเนี่ยเลี้ยงปลาได้อีกด้วย และนี่ก็คือส่วนสุดท้าย ส่วนที่ 4 เป็นพื้นที่สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยใช้ 10% ของที่ทั้งหมด ก็คือส่วนที่เราใช้ปลูกบ้านอยู่กันนี่แหละ แล้วเรายังทำคอกสัตว์ไว้ในบริเวณนี้ได้อีกด้วย ก็อย่างเช่น คอกหมู คอกเจ้าทุย เล้าไก่ แล้วก็ยังสามารถทำที่ที่เราเอาไว้เก็บข้าวกับพืชผักอื่นๆได้อีกด้วย แบบที่อยู่หลังบ้านเราไง
แม่ ผมกลับมาแล้ว แม่ถืออะไรอยู่เหรอครับ ไม่ใช่ของสวนบ้านเรานี่ ผมไม่เคยเห็นเลย
ใช่แล้วลูก ของลุงเปี๊ยกที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เขาเอามาแลกกับไข่นะลูก
นี่ก็อยู่ในขั้นที่สองของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะลูก ขั้นที่สองคือเมื่อทุกครัวเรือนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้แล้ว เราก็จะแบ่งปันให้บ้านอื่นๆได้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะรวมกลุ่มทำเป็นสหกรณ์ส่วนกลางของชุมชน ก็อย่างเช่น มีกองทุนไว้กู้ยืมเพื่อทำอย่างอื่น มีกองทุนเพื่อการศึกษาของเด็กๆในชุมชนได้อีกด้วย การจะทำแบบนี้เนี่ยเราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยนะ ตั้งแต่ส่วนราชการ เอกชน จนสมาชิกในชุมชนทุกคนเลย แล้วขั้นสุดท้ายของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะลูกก็คือ ขั้นที่สามขั้นก้าวหน้า ที่เรียกว่าขั้นก้าวหน้าก็คือ เมื่อเกษตรกรในชุมชนของเราเข้มแข็งแล้ว ต่อไปเราก็จะไปติดต่อประสานงานเพื่อหาแหล่งเงินทุนมาช่วยทำธุรกิจ การลงทุนและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน จะทำให้เราไม่ถูกกดราคาในการขายผลผลิตทางการเกษตร
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ว่าแต่ใครเป็นคนคิดค้นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ล่ะครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงเห็นความลำบากของประชาชน พระองค์จึงทรงได้คิดเกษตรทฤษฎีใหม่นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางให้กับพวกเราชาวเกษตรกร ในการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองได้ เพราะอย่างนี้ไงลูก ประชาชนคนไทยถึงได้รักพระองค์
กินข้าวกันได้แล้วจ้ะพ่อลูก ข้าวเย็นหมดแล้ว